ศิลปินเบอร์ต่อไปที่พี่น็อตจะจัดให้เนี่ยขอบอกว่าดังมาก
คนนี้เป็นใครครับพี่น็อตช่วยบอกผมหน่อย
คนนี้เนี่ยขอบอกว่าความสามารถของเขาไม่ธรรมดา ทั้งร้อง ทั้งเต้น ทั้งเล่นดนตรี แต่งเพลงก็ได้ และที่สำคัญครอบครัวน่ารักมาก
เออ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าครอบครัวของเขาเนี่ยเลี้ยงลูกยังไง ถึงทำให้ลูกของเขาเนี่ยน่ารัก แล้วก็เก่งขนาดนี้ครับ
ใช่แล้วเราจะไม่บอกว่าศิลปินคนนี้เป็นใคร
บอกก็ได้บอกก็ได้
บอกได้เหรอ
เป็นอาหารไทย
อาหารไทย
ไว้ทานกับข้าวสวย
มีพวกแบบชะอมทอดอะไรอย่างเงี้ยนะ รับรองว่าแซ่บคุณและคุณคุณนั้นที่
รู้แล้วรู้แล้ว
ผมอยู่
น้องปลาทูใช่ไหม
ไม่ใช่ปลาทูเดอะสตาร์มี
เหรอ
อ่ะโอเค ไปดูกันบุกสนุกถึงบ้านแกงส้มธนทัศน์ครับเลย
ห้าสี่สามสอง action
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่รายการ Wake Club ครับ วันนี้น็อตกับชอนจะพาไปบุกสนุกถึงบ้านเลยครับ
ดีมาก
อย่างนี้ไหม
แบบนี้เลยนะแบบนี้นะ
ได้ได้ได้
อ่ะเหมือนกับว่าไปแล้วไปเจออะไรไม่พอใจแล้วก็โวยวายเล็กน้อย ไม่ต้องถึงกับมากนะอ้าวห้าสี่สอง act
โอ้โห มาถึงบ้านนะฮะน้องอะไรนะตุมตามน้องแกงส้ม
เออเออแกงส้มไงเพลงที่ฮิตเนี่ยคำอธิษฐานด้วยน้ำตาเคยฟังไหม
อีกแล้วไม่ใช่ รักเธอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แกงส้มเดอะสตาร์
น้ำครับน้ำครับพุ่มกับครับ
ขอบคุณมากลูก
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้คุณพ่วงกับเรียกเด็กคนนี้ว่าอะไร
เอาลูกไงนี่ไงลูก
ลูกผมผมรู้จักคนนี้แกงส้ม
นี่นี่พ่อผมครับ
อ๋อ
ผมใช่ครับ
เฮ้ยสวัสดีครับคุณพ่อผมว่าแล้วไอ้ชอนไปว่าพี่เขาทำไม
ทำไมคุณพ่อถึงอยู่ดีมาพ่วงกับมีอารมณ์อินนง inner
อ๋อจริงๆคุณพ่อผมเป็นนักแสดงครับเขาก็เล่นเล่นละครเล่นโฆษณาบ้างอะไรบ้าง
ขอฝากเนื้อฝากตัวนะฮะ
ฝากเนื้อฝากตัวครับคุณพ่อครับ
ผม
รบกวนคุณพ่อกับน้องแกงส้มขอบุกบ้านหน่อยละกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้วันอะไร
วันวิสาขบูชา
ต้องเป็นวันพระใหญ่พ่อกับครอบครัวเนี่ยถ้าวันอย่างเงี้ยเราจะไม่เคยขาดเลยยิ่งเป็นวัยรุ่นเยาวชนอย่างเงี้ยนะยิ่งควรจะต้องไปอย่างยิ่งเลยเพราะนั้นไปวัดก่อน
เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you
ระหว่างนี้เรามาตักบาตรสิ่งที่น่าตกใจนั่นคือหมู
แล้วเป็นหมูป่าที่ตัวใหญ่มาก
ไอ้หนูหนูหนู
ฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆ
นี่ถือว่าเป็นบรรยากาศครั้งแรกในชีวิตในการที่เราเนี่ยได้มาใส่บาตรโดยที่มีพระท่านเนี่ยมาบิณฑบาตทางเรือ
ใครที่อยากมานะครับไม่ยากเลยนะ
อยู่รามคำแหงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดก็ลองมาใส่บาตรกันแล้วกันครับก็ถือว่าเป็นตลาดน้ำแนวใหม่
เธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสาย
มาแล้วครับ
เลยครับพ่อครับโอ้โหนี่คือบ้าน
อันนี้เป็นส่วนของออฟฟิศแต่ว่าโรงพิมพ์เนี่ย จะอยู่อีกด้านหนึ่งเราขึ้นไปข้างบนไปพักผ่อนกันก่อนนะ
เดี๋ยวนะฮะก่อนก่อนที่จะขึ้นไปคืออย่างนี้ครับ ผมได้ของเหล่านี้มาจากแฟนคลับ
คืออันนี้น้องแฟนคลับนี่เขาสุดยอดมากนะครับเขาหาข้อมูลคลื่นวิทยุต่างๆ
ครับผม
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยพ่ออยากให้ทำคลื่นวิทยุหน่อย เพราะว่าบางทีแฟนคลับอยากจะขอเพลงน้องเนี่ยเอ๊ะจะขอไปที่ไหนยินดีทำให้เขาเลย
อ๋อแสดงว่าของทุกอย่างเนี่ยพิมพ์จากที่นี่ทำจากโรงพิมพ์นี้เลย
ใช่ครับอันนี้เป็นแม่เหล็กติดตู้เย็น
เป็น magnet
อันนี้ก็ทำเองเหมือนกัน
ขายรูปเต็มที่ครับคุณนี้ขายรูปตลอด
เอาไว้ทำกับแฟนเท่านั้น และมันก็ไม่ใช่เธอ
ตัดเข้ามาที่ในครัวแล้วแต่น็อตนะครับผมเมนูเด็ดๆเลยของบ้านนี้ปกติแล้วเป็นอะไรครับ
ครับ น้ำพริกกะปิครับเพราะคุณแม่ตำได้เด็ดสละติมากจริง
จริงเหรอแล้ววันนี้แม่ตำด้วย
ๆใช่วันนี้คุณแม่โชว์ฝีมือด้วย
ครับผมวันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับแม่ครับ
มีน้ำพริกกะปิ มีปลาทูนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณพ่อจะผัดขิง
ใช่
เรียกรถลงลงโรงพยาบาลด้วยนะฮะ
ทำไมครับพี่ทำไมครับ
ปลาทูคอหักครับผม
โอ้พี่
เห็นบอกว่าที่มาของชื่อลูกชายลูกสาวแต่ละคนเนี่ย แกงส้มข้าวสวยขนมจีน
อ่าใช่
มีที่มาที่ไป
แม่เนี่ยเคยคิดไว้ว่าถ้ามีลูกเนี่ยแม่จะไม่ให้ชื่อที่ออกเป็นเป็นฝรั่งอะนะคะ อยากชอบชื่อเป็นไทยๆอ่าชื่อน็อตชื่อน็อตอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยไม่เอา
เออเอาเออโดนแล้ว
ไม่ให้
จริงๆเออโดนเลย
เผอิญตอนช่วงที่ย้ายมาอยู่แถบนี้ใหม่ๆเนี่ยดูทำเลแล้วก็เลยคิดว่าเออเราขายข้าวแกงด้วยก็ดีนะ มีลูกมีน้องข้าวคนแรกก็เลยให้ชื่อข้าวสวย ถ้าข้าวสวยเราต้องมีแกงส้ม คนที่สามจริง ๆ แล้วเนี่ยก็คิดว่าถ้าเป็นผู้หญิงจะให้ชื่อขนมหวาน แต่พอเออก็เป็นผู้ชายก็เลยให้ชื่อขนมจีน มันจะได้คล้องจองกันมีข้าวสวยแกงส้มขนมจีน
เลิกงานตอนตกเย็นมันก็เหนื่อยล้า
นี่ครับห้องผมครับ เค เอส ครับจะมีติดไว้
ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอ
ไหนครับ อันนี้คือห้องรวม
ไม่ใช่ห้องรวมๆห้องผมเอง
เออห้องของคุณเอง
ใช่
เฮ้ยอันนี้คืออะไรครับ paint เองเหรอครับ
ใช่ครับ เอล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 ยี่เอล
ขอครับ
หน้าแดงหมดแล้วครับ
ผมสงสารน้องผมมากนะฮะหน้าแดงหมดแล้ว
หน้าแดงหมดแล้วครับ
สะสมรองเท้าสะสมเหมือนกัน
ใช่ครับโอ้โหจับ
ยอดเยี่ยมมากๆจริง
พี่
ๆ แล้วเนี่ยต้องบอกว่าคนไม่สะสมรองเท้าไม่เข้าใจความรู้สึกหรอก
ยังไงครับ
การที่เก็บกล่องรองเท้า เอากล่องรองเท้ามาไว้ห้องนอน
ผมจะนั่งดมเลยไหม
ไว้เสียงเฮ้ยพี่ดมนะ
เฮ้ยจริงๆ
ตอนซื้อมาใหม่ๆพี่ดม บางทีเนี่ยใส่ซื้อสตั๊ดใหม่ๆใส่นอนนะครับใส่แล้วก็นอน
ไอ้บ้า
สวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับนี่คือโซนของเขา
ใช่ นี่ครับ ผมจะเก็บกล่องเท้าในห้องนอนครับ เรียกได้ว่าซื้อจนแม่บอกว่าถ้าซื้ออีกคู่หนึ่งจะไม่ให้นอนในบ้านแล้ว
ขอบคุณแม่ผมมากที่ไม่พูดอย่างนั้นกับผมนะ
เออ
มีคู่โปรดปรานไหม
มีครับคู่ปวดปลาเดี๋ยวเอาให้ดูครับนี่ครับ อย่างนี้คู่แรก
นี่เห็นไหมไว้ใต้เตียงเลย
คู่แรกครับคือคู่นี้ครับเป็นคู่แรกที่ผมซื้อ
ฮะ
sneaker จริงๆ คือไปได้มาที่ที่จากจากออสเตรเลียครับไปเดินแล้วแบบเฮ้ยคู่นี้สีเจ๋งมาก
ครับ เออ
ซื้อเลย
อันนี้เป็นรุ่นรุ่นมีชื่อรุ่นด้วยนะอันเนี้ย
ชื่ออะไร
เสริมมงคลดวง
เออนี่ไง
เจ็ดสีเลย
เออใช่จริงเฮ้ยแต่ครบเจ็ดสีจริงๆครับ
เออ เออจริงๆ
ใช่
ครับผม
ใส่ปุ๊บดวงดี
สังเกตสังเกตได้ว่าจะเก่ามากเพราะว่าซื้อคู่แรกเลยครับ
คือแต่ละคนจะชอบอะไรที่แตกต่างกันไปไม่เป็นไร ถ้ามันทำแล้วสบายใจนั่นก็ถือว่าโอเค